กว่างถี่ตงไซนึ่งอิงเจิ้งเม่า เจาเสี่ยมหล่อก๊กอ้วงหัวเจ้าซ่ง ช่าอี่ไซจิ้นก้ง ปั้งหมวยเชงหมวยกิบอิ่งซิ่งกำหับ อิงตงหมู่กก ก้งผัวเสี่ยตี เซียวหุยเค็กเหงโป้ กิบแอ่โหลโปงหงี ผู้ว่าการสองมณฑลอิงเจิ้งเม่า แจ้งว่าพระเจ้าสยาม นามหัวเจ้าซ่ง ขาดซึ่งทูตติดตามขอเข้าเฝ้าถวายบรรณาการ มิได้นำเอกสารการเดินทางและตราคำหับ เป็นเพราะพม่าได้เผาทำลายบ้านเมืองเสียหาย จนกระทั่งพลเมืองได้รับความอดอยากยากแค้น ขอเจรจากับกรมกิจการภายในเพื่อระงับทุพภิกขภัย